ทีมข่าวช่องวัน สามสิบเอ็ด ลงพื้นที่ติดตามผลกระทบที่ลุ่มต่ำอำเภอเสนานะฮะน้ำเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชนก็เดือดร้อนกันอย่างมากการเข้าออกในพื้นที่ยากลำบากครับเห็นชัดเจนว่ารถนั้นยากมากต้องใช้เรือฮะ
ครับ
ในการจะไปซื้อข้าวซื้อของเนี่ยเรือเท่านั้นที่จำเป็นผู้ใหญ่บ้านสมนึก ในหมู่ที่ห้าตำบลหัวเวียงเล่าว่าเมื่อคืนนี้น้ำสูงขึ้นเมตรเจ็ดสิบอ่ะอันนี้มิดหัวนะฮะยังไม่มีแนวโน้มจะลดลงเลยแล้วปีนี้ซ้ำร้ายเจอทั้งน้ำท่วมบวกกับโควิดต้องระวังหลายทางเลยครับ
ก็จะ มีผลกระทบเกี่ยวกับ คนที่อยู่ในชุมชนที่เขาปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับทานอะไรเงี้ยก็จะเสียหายแล้วก็ เกิดความไม่สะดวกในการดำรงชีวิตเช่นจะออกไปทำงานหรือว่าจะกลับจากทำงานอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่หนักมากครับเพราะว่าน้ำยังยังขึ้นปริมาณที่ยังยังสู้ได้ยังยังไม่เยอะในนามตัวแทนของชาวชุมชน หมู่ที่ห้าขอขอบคุณและท่านที่ได้รับ ให้ความช่วยเหลือมาผ่านทางช่องวันมา นำสิ่งของมามอบให้คนในชุมชนนะครับก็ขอขอบคุณแทนชาวชุมชนหัวเวียงหมู่ห้าทุกคนด้วยครับ
ซึ่งวันนี้นะครับทางโครงการวันสร้างสุขของช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับร่วมกันส่งมอบถุงยังชีพที่บริเวณวัดประดู่โลกเชษฐ์นะครับเพื่อให้ผู้นำชุมชนเอาไปกระจายให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับคุณผู้ชมขณะเดียวกันก็จะมีทีมผู้บริหารทีมผู้ประกาศข่าวศิลปินจากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะนะครับอย่างน้องผิงผิงน้องโตโต้ธนเดชนะครับก็เป็นตัวแทนของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ล่องเรือเข้าไปในชุมชนไปมอบถุงยางชีพจำนวน สองร้อยห้าสิบ ถุงให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่สาม หมู่สี่ หมู่ห้า แล้วก็หมู่เก้า ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนานะครับ ในมุมของชาวบ้านเองก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่น้ำท่วมลูกหลานจะออกไปทำงานก็ลำบาก คือเดินไม่ได้แล้วล่ะครับ
ครับ
จะขี่รถจะขับรถก็ไม่ได้ต้องพายเรือออกไป การเดินทางยากลำบากจะซื้อของกินของใช้ก็ไม่สะดวกบวกกับปัญหาโควิด สิบเก้า ปัญหาทั้งนั้นเลยตอนนี้ขอบคุณทางช่องวันมาด้วยครับ
ลำบากเหมือนกันลูก <laughs> ก็ไปมาก็ลำบากแล้วก็ คนทำออกทำงานก็ขึ้นเข้าออกลำบากลูก
อืมกลัวกลัวไหมตอนนี้น้ำท่วมมาด้วยก็
มัน ถ้าอยู่ขนาดนี้ไม่กลัวกลัวจะท่วมบ้านโควิดก็กลัวลูก
เหลือแค่คนแก่อยู่บ้านใช่ไหม
นอนอยู่นะไปไหนไม่ไหวอายุแปดสิบห้าแล้ว
เมื่อกี้ช่องวันเอาถุงยางชีพมาให้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ขอบใจมากลูกเออ นึกว่าต่อชีวิตไปหน่อยนึง ก็แย่หาแล้วไม่ได้คนแก่
ปีนี้หนักจริงๆนะฮะ
ครับ
ทั้งน้ำท่วมทั้งโควิดนะครับก็ช่วยกันและกันครับเหมือนที่คุณลุงบอกช่วยกันต่อชีวิตต่อลมหายใจในยามทุกยามยากคุณเดียววรตั้งตระกูลครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถานีโทรทัศน์ช่องวัน สามสิบเอ็ดนำเงินของคุณผู้ชมที่ร่วมบริจาคผ่านทางโครงการวันสร้างสุขสู้ภัยโควิดมาแปลงเป็นถุงยังชีพมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ยังระบาดอยู่นะครับโครงการนี้จะสิ้นสุดภายในเดือนกันยายนนี้และจะพิจารณาตามสถานการณ์ต่อไปครับ
ชุมชนที่นี่ก็น่าเห็นใจมากครับเพราะว่าอยู่ในภาวะของการระบาดของโควิดนะครับซึ่งก็ต้องระวังตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เจอน้ำท่วมอีกสิ่งที่เราทำได้ก็คือแปลงเงินบริจาคของคุณผู้ชมทั้งประเทศนะครับที่บริจาคร่วมกับโครงการวันสร้างสุขเพื่อผู้ประสบภัยโควิดนะครับก็เอามาทำถุงยังชีพอย่างน้อยในช่วงระหว่างน้ำขึ้นซึ่งสอบถามจากผู้ใหญ่บ้านแล้วใช้เวลาเป็นเดือนนะครับกว่าน้ำที่จะลงนะฮะก็อย่างน้อยก็มีเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับในการที่จะอยู่ใช้ชีวิตระหว่างนี้ในระหว่างที่น้ำยังไม่ลงนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสมทบทุนกับโครงการวันสร้างสุขสู้ภัยโควิดนะครับสามารถร่วมกันบริจาคได้ตามเลขบัญชีที่ขึ้นหน้าจอนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ถ่ายภาพหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะครับเปิดรับบริจาคช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และน้ำท่วมในช่วงเวลาแบบนี้ฮะ
ใช่ครับ ขอบคุณทุกทานน้ำใจด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่